พล
สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่อง
เดี๋ยวมันจะด่าว่าพวกเราประกอบมัน
พอลล่ามาแล้ว FC พอ้ต่อช่อง1 และช่อง2นะคะ
<laughs> อย่างน้อยหนึ่งแล้วครับมันแพ ตั้งแต่อ ยู่นอกมุ้งนะครับก็คือเรื่องสค1มันแพ้
พอลล่าจะมา พอกหน้านะกับไข่ขาว
สองในเรื่องอุทธรณ์
ฟังอาจารย์พิรชัชไปด้วยนะ
มันก็ให้ความเห็นผิด เรื่องอุทธรณ์มันให้ความเห็นผิด
พอกหน้าพอกหน้า
ทั้งที่เป็นภาษากฎหมายอ่านพร้อมกันแต่ท่านทนายอุทัยชนะ มึงไม่มีค่าอะไรแล้ว นะ สองเรื่อง สองก็คือเรื่องสค1มึงก็แพ้ทนายที่มึงบอกว่าทนายแก่ๆมึงแพ้ราบคาบ มึงแพ้ราบคาบ ตัวมึงเองทำให้ มีความกระตือรือร้นที่จะหาความจริง เรื่องสค1ของเจ้าของสค1จริงๆและเขาก็พิสูจน์แล้วว่า เป็นสค1จริงๆมึงซวย นะครับเพราะว่า มันจะมีผลต่อไปในการแสดงตัวดังนั้นผลการตัดสินเนี่ยเมื่อหลักฐานใหม่ที่ เจ้าหน้าที่รับรองเซ็นสำเนาว่าเป็นสค1จริงและคำตัดสินของศาลณเวลานั้นที่บ่งบอกว่า ลุงพลต้องมีความผิดเพราะว่าที่พยายามจะอ้างว่าที่นั่นเป็นสค1เป็นที่ส่วนบุคคล ตอนนี้ได้ พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ระวัง มีการรังวัดแล้วก็ มีการพิสูจน์ คนที่มีชื่ออยู่ในสค1นะครับ ก็จะกลายเป็นคนมีชื่ออยู่ในกรรมสิทธิ์ กรรมสิทธิ์ เป็นเจ้าของสิทธิ์ ของ ที่ดินผืนนั้น สามารถ นะครับ ใช้ที่ดินผืนนั้นตามใจชอบก็คือโดยชอบนะครับได้ที่ดินผืนนั้นโดยชอบ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ต้องมีผลต่อ คำตัดสิน ก็คงไม่ผูกพัน นะถ้ามีหลักฐานใหม่นะครับเช่นมีคนถูกตัดสินให้ติดคุก นะครับแต่ต่อมามีการจับคน กระทำได้จริงคนนี้ก็ต้องพ้นด้วยอัตโนมัติ ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหม จึงส่วนนี้นะครับที่ผมมองว่า วันนั้นที่ศาลไม่เชื่อในหลักฐานทำให้ลุงพล ต้องมีการผิดในเรื่องการถูกกล่าวหาว่าลุก เมื่อลุงพลไม่สามารถหาหลักฐานไปพิสูจน์ตัวเองได้ ให้น่าเชื่อถือ ลุงพลก็เลยมีความผิด นะครับแต่รอลงอาญา นะฮะ ตอนนี้คุณพอลลี่กับคุณ ช่างตั้มกำลังจะเป็น คน นำความบริสุทธิ์ ความยุติธรรมมาให้ลุงพลอีกรอบหนึ่ง ถ้านี้ชัดเจนแสดงว่าบ้านลุงพลก็รื้อไม่ได้ ใครก็ไม่สั่งรื้อไม่ได้ บ้านคุณพอลลี่ใครจะมาสั่งรื้อไม่ได้เพราะเขาอยู่ในที่ดินในกรรมสิทธิ์ของเขาส่วนการซื้อสคหนึ่ง ของลุงพลก็ เป็นการ เกิดขึ้น โดยชอบในพื้นดินที่ เกิดขึ้นก่อนที่รัฐจะมา ออกกฎหมายใดๆ อันนี้แม้จะมาทีหลังลุงพลได้ลิ้มรสชาตินะครับความลำบากไปก่อนนี้แล้วนะครับ ประมาณว่า หาว่าเป็นคนลุกล้ำป่าสงวน ก็คือที่ก่อองค์ปู่เดิม แต่ ที่องค์ปู่เดิมเองก็กลายเป็นที่กรรมสิทธิ์ เป็นที่ไปปักหมุด เพื่อจะแบ่งเขตที่ถูกต้อง ต่อไป นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าที่องค์ปู่เดิมก็จะกลายเป็นสิ่งถูก เป็นพื้นที่ ที่มาจากสคหนึ่ง และก็ มีการยืนยันว่ามีการขาย ให้กับลุงพลก็จะต้องไปปักหมุดของ เจ้าของที่ดินตรงนั้น ที่มีการซื้อขายไปแล้วแล้วก็ปักหมุดของ ที่ดินคุณพอลลี่ที่ มันอยู่ต่างจากนั้น เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเรื่องต่างๆที่มันจะพัฒนานะครับให้เห็นอีกก็ไม่นานนะ จำได้หรือยังนะครับว่ามันจะเป็นอะไรต่อไป ผมก็เลยยืนยันว่า วันนั้นที่พวกเรายืนหนึ่งและพวกเราอวยลุงพลจนถูกด่า ถูกคนหมั่นไส้อิจฉา จนมาบอกว่าไอ้พวกอวยเนี่ยพวกไม่ดี จำได้ใช่ไหมฮะนะฮะ พวกอวยคือพวกไม่ดีนะครับแต่พวกเรามั่นใจว่าเราอวยแล้วดีมึงมีปัญหาไหม มึงตัวต่อตัวได้นะ <laughs> มึงไฟไหมล่ะมึงไฟกับกูไหมตัวต่อตัวนะครับแบบนี้นะฮะ เราภูมิใจอ่ะ วันนี้พิสูจน์ได้ว่าเราเดินมาถูกทางเราอยู่กับคนที่ถูกต้องเราอยู่กับคนมีคุณธรรม มันเป็นไงแล้วมึงอยู่กับใครอ่ะ เดี๋ยวฝั่งโน้นมึงอยู่กับใครคนที่ด่าลุงพลมึงอยู่กับใคร นะครับชัดเจนนะฮะ ผมก็เริ่มโอ้ถึงพันแล้วครับนะฮะ ถึงพันแล้วนะครับ1 ชั่วโมง15 นาทีนะครับจึงมีคนกดติดตามชอบใจอาจารย์ 1,000 คนนะครับต้องขอบคุณมากครับต้องนะครับ แสดงว่าคนเริ่ม คนขึ้นในพร้อมกันนะคงจะลงไปบ้างแล้วเนาะขอบคุณช่องเล็กนะครับอาจารย์ก็ไม่ได้อ่านเนาะ นะครับพี่มาเรียมอยู่ช่องเล็กนะครับนะสวัสดีครับคุณยายจ๋านะครับแอดแสงนะครับอย่าลืมแอดแสงนะครับตอนนี้แอดแสงอยู่ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ แอดแสงนะครับก็กำลังเปิดรายได้นะครับฝากดูนะครับว่าเมื่อเย็นนี้ก็เห็นแอดแสงขึ้นอยู่นะครับ กำลังเห็นแป๊บๆเลยนะครับฝากดูแอดแสงเนี่ยนะครับก็จะให้ความรู้หลายด้านเนาะนะครับคนที่ชอบความรู้ต่างๆนะครับ นะฮะ เงือบกลัวข่าวเพราะถ้าลุงได้โฉนดเงือบกลัวลื้อคดียาพญานาคนั่นแหละครับ มันจะมีผลตอบเนื่องครับเอาเป็นว่า ให้เข้าใจว่า มีการปักหมุดเพื่อเกิดความชัดเจน ในที่ดิน ต่อไปก็มันมีทางเดียวของขอคนหนึ่งครับก็คือโฉนด โชคดีที่สคหนึ่งจะเป็นโฉนดได้ ส่วนที่อื่นที่ไม่มีสคหนึ่งสมมติว่าพิสูจน์ได้ว่าเขาอยู่ ทำตรงนั้นมานานมากแล้ว ก็อันนี้ก็ถ้าพิสูจน์ทราบนะครับว่าหรือมีหลักฐานมีคนอ้างคนยืนยันว่าเขาอยู่มานานนะแต่ว่า อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องไป ขอใบ แบบนี้นะครับมันก็เป็นไปได้นะไปขอใบสคหนึ่งนะฮะไปแจ้งการครอบครองที่ดินนะฮะ มันก็อาจจะเข้าข่ายในการออกโฉนดให้ได้ ส่วนกรณีที่มันเกิดขึ้นทีหลังเนี่ยก็จะนำไปสู่ ไปอาศัยอยู่ในที่ดินหลวงนะครับเช่นสปกนะครับ หรือสทกสทกนะครับ ผู้ที่ได้แค่สิทธิทำกินนะครับสทกนะครับแล้วก็ เป็นสปกนะครับ ในการทำให้อย่างเร่งด่วนนะครับในเพื่อการ อยู่ของประชาชนเพื่อการ ประกอบทำอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยพูดง่ายๆนะครับ ดังนั้น ต่อไปนี้ก็จะเป็นการ ยืนยันนะครับยืนยันอย่างถูกต้องนะครับว่า นะฮะ ที่ลุงพลอยู่ ที่สร้างองค์ปู่ กลายเป็น ที่ดินเอกสคหนึ่งที่ มีการเขียนเป็น เขาเรียกอะไรนะครับ ที่เป็นการยืนยันนะครับที่เป็นการยืนยันนะครับแล้วก็ได้โฉนดเรียบร้อย การ รื้อใหม่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ามีทนายที่ดีๆน้ำดีอยู่ฝั่งเราเยอะ ขอให้เกิดความชัดเจนเรื่องนี้ปุ๊บไม่ต้องห่วงมันมีแนวทางในการรื้อ มึงก็จะได้ทำให้เห็นว่าใครบางคนเนี่ยแม่งโง่ ใครบางคนแม่งโง่ไม่เฉลียวฉลาด ทีนี้มึงเอ้ยมันคงมีคนไปจ้างมึงทำของเยอะนะ คงมีคนไปจ้างมึงทำของอีกเพียบแน่ นะโอ้โหแค่นี้ก็แพ้มึงคงใครจะไปจ้างทำของกันทีเนี้ยนะครับ นะตกต่ำมาก ตกต่ำมาก อย่างที่ท่านว่าครับเป็นการรื้อแน่เลยครับเพราะว่าไม่ต้องห่วงครับเป็นสิทธิ ของประชาชนที่พึงจะได้ประโยชน์นะครับ ในส่วนที่เขาไม่ควรจะมีความผิด นะครับ รับรองว่ามันแน่นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ1 ชั่วโมงแล้วนะครับอาจารย์ก็เริ่มง่วงแล้วนะ เผื่อที่จะมีนะไม่ว่าจะเป็นแอดปุ้ยนะครับแอดแสงนะครับหรือว่าแอดภัทรมนนะครับ จะได้ขึ้นนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามกดดูด้วยนะครับผมนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะนะครับต้องขอบคุณมากนะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนทั้งสองช่องนะครับ วันนี้